เดี๋ยวมายืนเรียงกันก่อน
เข้ามาเข้ามา
<laughs> ไม่มีที่ให้พี่ตังหน่อยเลย
เนี่ยระวัง
ไอ้แบงค์มันก็ขยับไปหน่อยดิไอ้สัตว์
อย่าละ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 
ก็ยืนให้กูยืนมั่งไอ้เหี้ย
เข้าแถวเข้าแถวแต่มาแต่มา
อย่าครับหันไปทางขวาครับหัน
บริสุทธิ์ครับ
โอเค
ไปทางขวาครับ
นะครับตอนนี้อยู่เกม Among Us นะครับเป็นเกมที่จะมีฆาตกร1คนมีผู้เอาชีวิตรอดเนี่ย4คนก็คนแรกนะครับแบ็คสีแดงนะพี่ไอซ์นะครับตัวสีขาวเนี่ยนะครับแล้วก็หน้ากากเจสันนะครับพี่ย่านะพี่ตังนะครับใบกระท่อม
เฮ้ย ไม่ใช่ ธรรมชาติ
ต้นกล้าว่างั้นเหรอต้นกล้าต้นกล้าต้นกระท่อมอยู่ดี
เออ ใบกะเพรา
ไปกะเพรา
ส่วนผมเป็นไข่ดาวนะครับประมาณนั้นไป
หนี
งั้นเริ่มนะครับไป ไม่เปลี่ยนว่าผมไม่เปลี่ยนนะผมได้ทำ quest นะครับ คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยิงอุกกาบาต โอเคโอเค <laughs> มีคนอยู่กับผมสองคนเว้ยคนอยู่กับผมสองคนเอ้ย โอเคเสร็จแล้วนะครับ quest ผม เดี๋ยวผมจะปั่นนะเดี๋ยวผมจะปั่นนะ
เฮ้ยมีหมาด้วยเหรอในเกมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย ผมเห็นศพผมเห็นศพผมเห็นศพครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
สุดเลยสุดขวาเลยห้องอะไรจำไม่ได้มันเร็วมากเพิ่งเดินมาเมื่อกี้เลย
ขวาคือมีผมมีคุณวิน
ครับผมทำ quest อยู่เมื่อกี้
ผมอยู่ซ้ายตรงไอ้ห้องที่ซ่อมไฟผมอยู่ห้องซ่อมไฟ
แล้วผมก็เดินลงมา เดี๋ยวรายละเอียดผมก่อนนะผมเป็นคนพบศพนะ ผมมาขวาจากห้องโหวตออกมาขวามันจะมี quest หนึ่งที่ผมทำมายิงอุกกาบาตทำ quest เสร็จผมก็เดินลงมามีพี่ย่าสีดำผมไม่แน่ใจ
สีแดงอยู่ไหนสีแดง
สีแดงอยู่ห้องซ่อมไฟอยู่ห้องซ่อม
สีแดงไม่เห็นนะ ผมไม่เห็น
อ๋อ
ไฟครับ
โอเค
ไม่ได้อยู่ขวาเลย
แล้วผมมาเจอพี่ตังอยู่ห้องแอดมิน
หลักฐานทำไม
คือ สีแดงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะกูอยู่ห้องแอดมินกูดูแบบคนอยู่มีคนสามคนอ่ะอยู่ที่เดียวกับเมืองข้างบนขวาส่วนสีแดงอยู่ถูกที่แล้วเพราะกูเชื่อสีแดงเพราะกูดูอยู่ห้องแอดมิน
เอาไงเนี่ย
ผมว่าพี่ยา
ไอ้ย่า
ก็ว่าพี่ยาเพราะว่าพี่ยา
เย็ดแม่เอ้ย
ไวจังวะพี่
กูไม่ได้พูด
ผีโง่ ผีโง่
พูดไม่ได้จบเลย ไอวินไม่ก็เดินลงมาอย่างเร็วอ่ะ
ผมไม่รู้ผมต้อง quest เสร็จผมก็เดินมา
โอ้เรียบร้อยคุณ
ตอนนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งคนนะครับสีม่วงนะเป็นคอสโมนะครับน้องท็อปโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อนะครับจริงมีหลายๆคนขอมาเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ใช้เวลาไปศึกษาแล้วก็มาเล่นให้ดูนี่แหละครับโอ้ มีคนตายใครเจอศพพูดเลยครับ
ใครจะศพ
เจอศพพี่ตังครับผมใครอยู่ไหนเมื่อกี้เจอคอสโมอยู่ตรงข้างบนตัดออกใครไปซ่อมไฟด้านบนขวา
ไอ
ผมอยู่ซ้าย
อ่า
ออกซิเจนขวาบนอ่ะ
ตรงกล้องวงจร
ผมเป็นคนซ่อมเลย จะ
พี่ไอซ์อยู่ไหนเอ่ย
กูอยู่ห้องรูดบัตรห้องแอดมินกูรูดบัตรอยู่ถามคอนโมดูกูอยู่ใกล้ๆกับมันแล้วก็
ใช่ครับผม
ยังรูดไม่เสร็จสักที
เห็นครับ
ผมอยู่ห้องไอ
จนมัน report ศพกูยังไม่
ชัวร์ชัวร์ไหมคอสโมเองต้องดูดีๆนะอย่าให้พี่ไอซ์เป่าหูนะแกอยู่กับเองตลอดหรือเปล่า
ชัวร์ ชัวร์ครับ
สรุป
ผมเข้าไปห้องแอดมินแล้วเห็นพี่ไอทำภารกิจอยู่ครับ
ต้องคำว่าตลอดนะเพราะว่า
ใช่ไหม
วิเดียวก็
แล้วก็พี่ย่าก็เข้ามาไงตอนนั้นพี่ไม่เห็นเหรอ
นั้นได้ ผมเจอศพพี่ตังอยู่ตรงล่างขวาตรงเกือบจะไปห้อง Wi-Fi อ่ะ
โอ้ล่างขวาเลย
ตรงห้องแทงเก็บน้ำมันอ่ะ
เมื่อกี้ใครอยู่ที่ห้องแอดมินบ้าง
ผมไม่ได้อยู่
มีผม
มีมึง
มีพี่ไอซ์มีไอวินคือ3คนเนี้ยตัดออกได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ลงไปขวาเลยตั้งแต่เริ่มเกมมาก็ที่หลักๆที่อยากให้เป้าไว้ก็จะเป็นสีเหลือง
เอ่อ <laughs> ไอวินเหรอ
เพราะว่าแบ็คคุงบอกว่ามันอยู่ตรงกล้องวงจร
ตำแหน่งใครอยู่ใกล้ศพสุด
ผม วินไอวินเพราะว่าฉีกขวาขึ้นไปซ่อมได้
อืม
อ๋อประมาณนั้นที่สงสัยผ
อันนี้คือมูลทั้งหมด
มทำ quest อยู่หัวยานผมขอแย้งนะที่ผมจะแย้งก็คือผมทำ quest อยู่หัวยานสอง quest
อ่า
skip ไปก่อน skip ไปก่อนดูไปก่อน
skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อน
อ่าโอเคโอเค
ยังไม่มีมูลมากพอ
ไม่อยากจะใส่ร้ายกูเฮียกูไม่ได้เป็นสักหน่อยก็อย่างว่านะครับเกมนี้คือเราไม่เห็นอะไรกันเยอะเราแยกย้ายกันทำภารกิจทำหน้าที่ของตัวเองเว้ย
แล้วเจอกันนะเด็ก
มันเลยสงสัยกันง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ถ้าน้องๆเล่นกันอะไรแบบนี้ก็อย่าไปโกรธไปเคืองกันแล้วกันแล้วก็ให้มันเป็นเฉพาะเกมนะครับประมาณนั้น เฮ้ยมีคนไปแอบดูผมเฮ้ยพี่ยา ไม่นะไม่ใช่ว่าพี่ยาเป็นนะ ไม่นะ อย่านะ พี่quest ผมเสร็จแล้วเว้ยอะไร อะไร อะไร เหมือนแกจะสงสัยผมอะเข้าใจปะพี่ไอไม่น่าสงสัยผมพูดเลย ตอนเนี้ย ผมตัดพี่ย่าพี่ไอเหลือพี่ตังกับไอ้แบ็คเว้ยที่ยังน่าสงสัยอยู่ไปห้องแอดมินดีกว่าผมมี quest ที่นั่นนะมีพี่ไออยู่นี่แหละถึงเวลาลองใจแล้ว <laughs> พี่ไออย่าทำอะไรผมนะ ลูดบัตรแป๊บ ลูดบัตร โอเค <laughs> อยู่กับพี่ไอปลอดภัยดีไหมหรือว่ายังไง <laughs> หรือว่ายังไงถ้าพี่ไอจะฆ่าผมผมคิดว่าฆ่าไปนานแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยมีคนปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟต้องซ่อมต้องไปซ่อมต้องไปซ่อมจังหวะนี้นะครับผมว่า ฆาตกรอาจจะดักอยู่ก็ได้เว้ยระวังดีๆครับระวังให้ดีๆผมขอซ่อมไฟก่อนแล้วกัน โอเคซ่อมเสร็จแล้ว ไอ้แบ็คแม่งน่าสงสัยยิบผายแล้วเว้ยไปกับพี่ไอ้ดีกว่า แต่พี่ไอ้กลัวผมไปเมื่อกี้ quest ผมเสร็จหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแค่คนอื่นทำไม่เสร็จนะครับ โอ้โห <laughs> พี่ไอ้กลัวผมเว้ยเอาแบ็คเอ้ยตัดไฟอีกแล้วเออ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแบ็ค
เออ
ไม่วิน
ๆทำไมวะ
ถ้าแบบว่าคนเพื่อนหายไปนานเกินอ่ะวิ่งไปกดปุ่ม report เลยมันจะขึ้นว่าใครตายบ้าง
กูก็ระแวงไอวินซะนานไอวินแบบเดินใกล้ๆกับกูก็เสียวมันปะว่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ผมหลอกผมหลอกพี่ไอ้แบบ
หรือมึงจะหลอกกูทำไมแพ้แล้วเนี่ยเห็นไหม
เอ้ย อยากเป็นผี
เจอกันครับผมเด็ก
อยากเป็นผี ไม่ได้เป็นผีของเขาเลย ทำงานก่อนแล้วกันผมไม่ได้เป็นผีเลยผมไม่เคยได้เป็นผีเลยเว้ยเล่นมาประมาณ10 ตาเว้ย มีคนอยู่กับผม3 คนนะครับอู้ อู้ อู้ <laughs> หยอกพี่ไอ้ก่อน ไม่ใช่ว่าพี่ไอ้เป็นผีนะไอ้สัส อย่างที่พี่ย่าบอกนะครับ ไปกด report โอเคผมก็เพิ่งเล่นใหม่เนาะเอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันคือสงสัยแบ็คตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย อ๋อ ไฟดับไฟดับไฟดับ โอเคโอ้ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว <laughs> บ้ากันเยอะจริงๆต้องไปทำ quest ต่อนะครับ ก็ไปห้องซ้ายดีกว่า มึงใช่แบ็คมึงใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่มึงใช่ไหม <laughs> มึงใช่ไหม มีคนตายยังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงใช่ไหมไอ้แบ็คมึงใช่ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันใช่เปล่ามันหรือเปล่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูสงสัยมันอีกแล้วเว้ย อู้
ผมเจอศพ
ใครเจอ
คุณตังครับผมเจอครับ
ตรงไหนพี่ซ้ายขวากลางอะไรตรงเนี้ย
ซ้ายบนขวาล่างอะไรแบบเนี้ยมีไหม
มาอยู่ตรงทางซ้ายซ้ายกลางๆซ้ายบนบนเปล่าวะประมาณนั้นกูยังไม่ชินแมปเพราะกูเพิ่งเล่นแต่ว่า
ซ้าย
เอางี้พี่ไอซ์ไอคอสโมแล้วก็พี่ย่าไปด้วยกันสามคนไปดู
อ่ะฮะ อืม อ่ะ
โอเคตามนั้นก็ได้
เคสที่พี่ไอซ์
โอเค
แล้วผมกับพี่บินไปเคสผมโอเคป่ะพี่บินตามผมมาแค่
โอเค
โอเค
นั้นโอเค
ไอ้ตังมึงก็ตายไวเกินไอ้สัสเอ้ย
กด skip นะกด skip นะพี่กด skip เลย
อา skip อา skip
Skip ได้มึงมานี่แบ็คมึงมานี่ มึงมานี่มึงก็มากับกูเนี่ยมึงมานี่8 9 10โอเค หา quest เสร็จแล้วเฮ้ย จริงอ่ะ เอาไฟดับอีกแล้วมีเพื่อนตายยังวะ ต่อไปผมต้องวิ่ง เพื่อสำรวจ ดูว่าเพื่อนตายตรงไหนนะครับ อู้ เจอศพอีกแล้ว
ว่าไงครับ
พี่ไอไปแล้วเว้ย
เจอศพพี่ไอครับ
ครับ
ล่าสุดพี่เขามาอยู่กับผมตรงกล้องวงจรปิดครับ
อ่า ผมเห็นสีดำๆขึ้นไปข้างบนพี่ยาไปไหนเมื่อกี้
อ่า
ไม่พี่วิ่งตามเองมาเลย วิ่งมาก่อนพี่ไออีกพี่ไออยู่หลังพี่หลังสุด
เพื่อนเห็นพี่วิ่งไปข้างบนไงตอนที่พี่บินกำลังไขรหัสไอ้123อยู่
ไม่ได้วิ่งไปบนเลยไม่ได้วิ่งไปเกินห้องกล้องวงจรเลย
มาเลยพี่
สรุปไอ้แบ็คกับพี่ย่าจะไปด้วยกัน
โอเค
กูไปกับคอสโม
ใช่แล้วพี่วินทำ
โอเค
quest เสร็จหมดยัง
เสร็จแล้วนั่น quest สุดท้าย1 2 3
ไอ้คอสโมอ่ะ
ผมหมดแล้วครับ
ยังไม่เสร็จใครยังไม่เสร็จ
เหลือแบ็คคนเดียวมั้งตอนนี้
ผมยังผมส่วนงั้นตามผมมาให้หมดเลยทุกคนแค่นั้นแหละก็น่าจะชนะแล้วล่ะถ้าดังทำไม่เสร็จนะผีช่วยทำด้วย
โอเค
มา skip เลยพี่ ตามนี้นะวิ่งด้วยกันสี่คนถ้าใครแยกคนนั้นสงสัยนะ
กูคลิปไปเลย
ผมกับพี่บินไม่เป็นแน่เพราะว่าผมอยู่ด้วยกันแล้วศพพี่ไอซ์ก็อยู่กับพี่สามคน
ฝ่ายที่ดูน่าสงสัยมันจะมีคอสโมกับพี่ยาเนี่ย
เออสองคนนี้แหละเดี๋ยวไปด้วยกันสี่คนเลย
เดี๋ยวไปด้วยกันเราสังเขปเข้ามาแล้วย่อเข้ามาแล้วนะครับ
ตามผมมาด้วย
2 คนโอ้ปิดไฟตั้งแต่แรกเลยแม่งฆาตกรมันแค้นคอสโมอย่าเป็นนะลูกนะ โอเคไฟติดแล้วนะครับ <laughs> โอเคไอ้แบ็คคือ quest มันยังไม่เสร็จนะครับเราต้องตามแบ็คไปทำ quest ให้เสร็จฆาตกรจะเล่นยากมากครับตอนนี้เพราะว่าเหลือคนทำ quest คนเดียว <laughs> ว้าวว้าวว้าว เปิดใบแล้วก็ขู่มาหนึ่งที อย่านะ โอเคไอ้แบ็คไม่เป็นจริงนะเอ้ย
ไอคอนโม
เต็มตาเลย
คอนโมมึงแดกแล้วมึง
พี่ย่าโดดถีบพี่ย่าเอ้า
report เอง
พี่ย่าเต็มเต็มเมื่อกี้
สภาพ
ให้พี่ย่าใส่ร้าย
กูว่าแล้วพี่ย่า
แล้วแต่ แบ็คจะเชื่อพี่หรือเปล่ามันแดกแล้วก็ report เองเลย
ไม่ผมเดินตามพี่แบ็คผมเดินตามพี่แบ็ค
กูตะ
มัน skip
กูติดหลังไอ้
แล้วพี่ย่าออกหลังสุด
ไม่ได้แล้ว
แบ็ค
แล้วพี่ย่าออกหลังสุด ไม่
มึงอะหลัง
จบแล้วเว้ย
พี่ต้องเชื่อผมผมบริสุทธิ์
สุด อันแล้วแต่
ว่าผมเพิ่งแยกกับพี่ไอแล้วพี่ย่าก็หายแล้วพี่ไอก็ตาย
ผมสงสัยพี่ยาว่ะ
พี่ย่าแน่นอนพี่เชื่อผม
อ่าก็โหวตพี่มาแบ็คถ้างั้นอะแล้วแต่เลย
ผมโหวตเลยพี่ผมโหวตแล้ว
เฮ้ยมีการท้าทาย
ผมสงสัยตั้งแต่อยู่ในห้องนั้นแหละ แต่สงสัยนะ แต่จะเป็นหรือเปล่า
ไอ้ผีร้าย ไอ้ผีร้ายแม่งแทงกู ด่าทิ่มเลย
ออกยานเลยกู
พี่ยาเหรอ เออผมไม่ได้เก่งจริง
เอ้ยทำไมกูต้องตัดคนแรกตลอดเลยวะเนี่ย
ๆผมสงสัย ตั้งแต่กล้องวงจรแล้ววิ่งขึ้นไปทำไม
พี่รู้เยอะไงพี่
แม่ง
บอกให้อยู่ด้วยกัน
เขาหมายหัวพี่เพราะว่าพี่รู้เยอะพี่
พี่ตังอยู่เล่นยาก
ดีนะที่เห็นในตานั้นก่อน้
เอ ย
ใบชีวิตพี่ตังให้ไปสัก3
เลยมั่นใจ
เกมได้ปะสัก3
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันชอบเปลี่ยนสีให้วะ
ครั้งอะ
กูเดินตามแบบไม่ทำ quest เลยรอบเนี้ยกูแบบ ใครเดินตามกูรอบนี้ผีหมดไอสัตว์ยัดแม่รอบเนี้ย เหี้ย
โดนฆ่าคนแรกเลยเหรอ
สัตว์เลย
พี่ถ้ามีใครเดินตามพี่รีบมากดโหวตเลยนะ
เออใครเดินตาม
ไม่เหี้ย
ไม่กดเลยอะ
ไอ้เหี้ย พี่ตังน่ากลัวไง
แม่ง
จะฆ่าแต่พี่ตังอย่างเดียวก็ไม่ได้ให้พี่
พี่วิน พี่วินมา
มึงเห็นกูหน้ายีขนาดนั้นเลยเหรอฮะยีกูจังเลยแม่งเดิน
ตังเล่นหน่อย
แม่งเข้าไปเจอ
มาใกล้กูขยีขยีอย่างเดียวเลย
จี
ดูคำพูดดิน่าสงสารจริงๆอะ
มา
โอ้ไม่ได้เป็นผีแล้วครับ
โอ้ยเฮียไม่ได้เป็นผีว่ะเซ็งเลย
พี่ไอ้ปิดใบ ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย รูดบัตรนี่มันคือรูดยากเลยนะครับวิธีรูดก็คือค่อยๆรูดนะครับอย่าเร็วมากอย่าช้ามากอุ้ยมีคือห้องไฟนี่เขาฆาตกรรมกันบ่อยมากๆเลย อะไรครับ อุ้ยปิดไฟมีคนปิดไฟไม่น่าใช่แบ็คเพราะว่าวิ่งปกติผีต้องยืนปิด ใช่ปะวะ อ่ะเปิดผมเปิดละ ผมจะให้แบ็คเป็นพยานผมนะว่าผมมาเปิดไฟ ใช่ป่ะ เขาน่าจะเชื่อใจผมนะอุ้ยมีคนเจอศพครับใครเจอครับพูดเลย
ไปเจอครับ
ผมเจอศพ
ครับ
หน้าห้องแอดมินครับ
กูอยู่กับไอ้ตลอด
กูพูดได้กูวิ่งตามไปตังอยู่เมื่อกี้
เออกูอยู่กับไอ้ตลอดไอ้เราไว้ใจกันเว้ย
กูปั่นไอ้ตังอยู่ เออกูพูดให้มันได้
สองคนนี้ไว้ใจกันแล้ว
ผมทำเคสอยู่ห้องไฟกำลังไปทำเคสอยู่ห้องไฟ
อ่าโอเค
ไอ้แบ็คอยู่ห้องกลาง มันเห็นผมเข้าไปซ่อมไฟใช่ไหมแบ็คผมแยกจากไอ้แบ็คตรงที่ผมบอกว่าผมไอ้แบ็คไปอยู่ห้องกลางผมเดินสวนมันมาแล้วผมก็เข้าไปในห้องไฟผมก็ซ่อมไฟเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ไปทำ quest ต่อไอ้ต่อถัดไปนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
จาก
อืม
มันมีห้องกั้นกันอ่ะ
อ๋อผมว่าน่าจะมาที่หลัง
สีม่วง
นั่นแหละ
ผมน่าจะมาที่หลัง
เนียนจริงๆเลยเนียนจริง
วิ่งจากไหนไปไหน สี
ไอ้ท็อปอะ
อะไรนะพี่
ม่วงมึงวิ่งจากไหนไปไหนอะ
ๆเนียนจริงๆเลย
ไอ้ท็อปแผนเดิมเปล่า
ไม่ผมมี quest เหลืออยู่ถ้าสงสัยผมทำให้ดูก็ได้
เอ็งวิ่งจากไหนไปไหน
ผมอยู่ตรงกลางกับพี่ย่าแล้วก็อีกคนนึงผมจำสีไม่ได้ แล้วผมก็เดินลงมาปุ๊บพี่ย่าก็ตามมาผมทิ้งขยะข้างล่างสุด แล้วก็กลับมาที่ห้องแอดมินเพื่อมาทำ quest แล้วก็เจอศพพี่ย่า
ผมกำลังจะเข้าห้องไฟผมกำลังจะซ่อมเลยเอ้ยไม่ใช่ซ่อมเด็กไอ้กำลังทำเพจ
เอ้ยซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
สีแดงเป็นผี
อ่ะมันไม่ใช่ก็โหวตได้ครับ
เออกูว่าสีแดงเป็นผีเหมือนกัน
ถ้าพี่ว่าเป็นมูล
สีแดงเป็น
กูว่าสีแดงเป็น
ก็อย่างนั้นอ่ะ
ผี
ผี
เอาแค่นี้
หลักฐานเต็มตีม็อบเต็มเต็มครับ
ใช่ไหมตังใช่ไหม
อ่ะ
ม็อบไม่เป็นครับ
ยังไงอะ
อ่ะพี่
มึงโหวตสีอะไรตังโ
เอาไงอะ
ผมเห็นรอยเท้าครับผมเห็นรอยเท้าสีแดงเป็นผีครับ
หวตสีอะไร โอเคอ่ะกู <laughs> โหวตไอ้แบ็คอ่ะ
มันมีที่ไหนวะพี่
กูโหวตไอ้แบ็ค
สารเตี้ยเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมพี่โหวตไอ้ท็อปอ่ะ
พี่ สารเตี้ยเลยเหรอ
อ่ะได้พี่ได้
ผม skip
อ่า
เอาโอเค
ได้ไหมผม skip ดีกว่า
แล้วแต่พี่
ผม skip ผม
หลักฐานเต็มไม่วิน
บทสามแล้วพี่
ใช่เหรอไอ้แบ็คมึงเป็นผีร้ายจริงเหรอหรือว่า
อ้าวพี่ดู พี่ดูจริงๆพี่ดูดี
โอเค
ใช่
ใช่เห็นไหม
<laughs> ใช่
ใช่เหรอ
ชนะเห็นยัง
เห็นไหม
ไอ้
โอ้พี่เป็นฆ่า
เห็นยัง
ผีร้ายไอ้เหี้ย
ทำไม
เห็นไหม
ผมขึ้นผมจะฆ่าพี่ตังคนแรก
เห็นยัง
<laughs>
ผมบอกแค่นี้แหละผมจะฆ่าพี่คนแรก
กูอยู่มันก็จะ easy หน่อยครับ
คือถ้ากูอยู่รอดเกมก็จะ
โอ้ยโทษที
easy อ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่โดนบายพี่เลยโดนบายหัวสินะ
ๆอ๋อ เป็นเพื่อนเลยคนเนี้ย
ยังไงตอนนี้ก็ทำ quest ไปก่อนนะครับอย่างน้อยเราอาจจะได้พบศพใครสักคนคิดว่าผมจะวิ่งมาตรงนี้เฮ้ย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 พี่ไอวิ่งใส่ผมทำไมพี่ เดี๋ยว กูไปแล้ว พี่ไอวิ่งใส่กู ไฟดับพี่ไอจะเอากูแน่กูต้องรีบเปิดไฟ วิ่งหนี พี่ไอวิ่งใส่กูเหี้ยเอ้ย โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยพี่ไอไปอีกแล้วเฮ้ยไม่พี่ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยพี่คนปิดไฟพี่คนปิดไฟ แย่แล้วเว้ยกูทำ quest ต่อดีกว่าเอ้ยทำ quest ไม่ได้ดีกว่าไฟดับทำ quest ไม่ได้ ไอ้เหี้ยพี่ไอวิ่งใส่กูเหรอ ไปพี่ไปพี่ไปไปไปพี่ไปไปพี่ไปไปไปพี่ไปไปพี่ไปพี่พี่ไปไปไป เอากูจะลองเชื่อสักครั้งเอาพี่หรือเปล่าพี่หรือเปล่าไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ เฮ้ยโอเคตกใจหมดนึกว่าโดนฆ่า
ผมดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นสีเขียวตายตรงแถวๆห้องแอดมินครับ
ไอ้เหี้ยเป็นผีขายตังค์คนแรกแล้วไอ้สัตว์เป็นผี
ตอนนี้มีพี่วินกับพี่ไอซ์พี่ไอซ์อยู่ไหน
ทำไมพี่ทังโดน
กูอยู่กับไอ้วินตลอดเวลาถามวินดูกูวิ่งไล่กับมันอยู่
พี่ไออยู่
อ้าว
ไม่
กับผม
เออกูอยู่กับมันตลอดเวลา
ผมให้ความยืนยันได้ว่าพี่ไออยู่กับผม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่ากูไม่แน่ใจนะแบ็ค
มีจังหวะที่ห่างกันบ้างว่ะสัก 2 วิ
ม
3 วิ
นะมีพีอมีอยู่ช่วงไฟดับแต่ว่ากูอยู่กับมันตอนล่าสุดก่อนที่มันจะกด
ไฟดับผม
อันนี้
ไม่เห็นพี่ไอ
ไฟดับวิหนึ่งก็ฆ่าได้แล้วนะเอาจริงๆ
ไฟตอนไฟดับผมไม่เห็นพี่ไอซ์แล้วพอไฟเปิดผมกลับมาอีกทีผมจะมาทำ
อืม
quest ที่ห้องออกซิเจน ผมวิ่งไปก่อนเพราะว่าผมก็ไม่เชื่อใจใครเหมือนกันแต่ว่าถามว่าอยู่กับพี่ไอซ์อ่ะอยู่แต่มันมีบางช่วงที่ขาดหายกันก็มี ประมาณนั้น
อืม
skip ไหมหรือว่า
เอางี้ skip ไปก่อนหลักฐานไม่เพียงพอ
เดี๋ยวผมจะสังเกตพี่ไอซ์เรื่อยๆแล้วกัน
โอเคมึงก็แหละเป็นไอวินไอสัตว์มึงมาพูด้
เอ ยทำไมหรือ
มึงก็แหละเป็น
ทำไมต้องใส่ร้ายผมขนาดนั้นผมจะไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวขอสอบถามนะครับ quest ใบไม้ทำยังไงอะ
ห้องสอง ลากออกอะลากทิ้งอะ
ลากไปอ่ะ
เนียนเปล่าฆาตกรเนียนหรือเปล่าถามเคยทำไงทำเป็นอยู่แล้วแหละไม่รู้
อ๋อ ไม่ผมไม่รู้จริงผมเลยถามมันจะไม่เสร็จ
เนียนเปล่า อื
ลากลงแล้วค้างไว้
ม
โอเค <laughs> พี่ไอ้แม่งเอ้ย กูก็ทำ quest จริงๆกูก็ไม่รู้จริงๆเอาเฮ้ยมีคนปิดไฟมีคนปิดไฟเดี๋ยวผมอยู่กับพี่ยากับไอ้แบ็กนะคิดว่าน่าจะให้ความเชื่อใจผมได้แบบฮิฮิฮิบอย อะไร quest เสร็จหรือยังจ๊ะมายืนออกกันอะ มาต้องมีพยานหนึ่งคนเว้ยถ้าจะทำ quest ผมว่า จะได้แบบได้ความเชื่อใจไงใช่ป่ะโอเค เราจะได้รับความไว้ใจจากเขาไงเนี่ยทำ quest ไง เหลือ quest อีกไม่เยอะนะครับ <coughs> เฮ้ย
พี่ไอ้หายไป
ผมเจอศพที่ห้องแอดมินครับ
อุ้ยพี่ไอไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้แล้วว่าตายนานหรือยังไม่นานนะเพราะว่าผมกับพี่บินไปด้วยกันที่พี่บินกำลังทิ้งขยะอยู่ผมก็อยู่ด้วยแล้วก็ไอ้คอสโมก็ค่อยมาที่หลังแล้วพี่ย่าหายไปไหนมาพี่อยู่ไหนตลอด
อ่า
ตอนไหนอะ
ทุกตอนอ่ะ
พอไฟดับ
อ่า
พี่ก็วิ่งวิ่งมาซ่อมไฟแต่ว่าเห็นไอ้แบ็คอยู่ซ่อมอยู่แล้วแล้วก็ไอ้วินก็มาทีหลัง
อ่า อ่า
พอเราวิ่งกันเสร็จปั๊บเราก็ฉีกขวากันไปใช่ไหม
ฉีกขวาขึ้น
ไปหน้าห้อง Wi-Fi ก็ไป
ขวาบนไปแล้วก็
มาเออขึ้นขวาเราก็ไปเจอ
ใช่
ใช่
คอสโมตรงห้อง Wi-Fi ก่อน
ผมว่าพี่ไอ้ตายก่อนหน้านั้นเพราะว่าตอนซ่อมไฟไม่เห็นพี่ไอ้
แล้วก็เราวิ่ง
<coughs> ผมสังเกตตรงนั้นแล้วว่าเอ้ยพี่ไอ้หายไปไหนอะไรประมาณนั้น
ถ้าตอนซ่อมไฟไม่เห็นพี่ไอ้ก็ เองมาซ่อมไฟคนแรกถูกป่ะพี่คนที่สองส่วนคนที่สามคนที่สี่ก็จะเป็นตามลำดับก็คือโลเกตแล้วก็
ผมไม่รู้ว่ามาตอนไหนตอนเนี้ยผมสงสัยพี่ย่าเพราะว่าผมอยู่ด้วยกันสามคน
ไอ คอนโม โอ้กูก็มาซ่อมไฟกับมึงเนาะ
เอ้าผีก็มาซ่อมได้วะพี่ฆ่าเสร็จแล้วมาซ่อมอ่ะ
โอ้มึงก็สงสัยคนอื่นบ้างเถอะสงสัยแต่กู
ผมสงสัยพี่อ่ะ
เออแล้วแต่ งั้นก็สงสัยพี่ไว้แล้วกัน
แล้วคนอื่นว่าไง
พี่แบ็คพี่เห็นพี่โลเกตทำภารกิจขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วพี่โลเกตเห็นพี่แบ็คทำภารกิจยังพี่
ยัง ตัวนี้
ทำเรื่องไปแล้วจริง
คือก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ดูมันพี่
skip ก่อนไหมไปด้วยกันไหม skip ก่อนไหม
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ได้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 
เดี๋ยวผมไปกับพี่ย่าไอคอสโมไปกับพี่บินใครยังไม่เสร็จบ้างตอนเนี้ย quest
เหลือพี่
ผมเหลือหนึ่งอันพี่
พี่บินยังไม่ครบใช่ไหม
ยังไม่ครบยังไม่ครบน่าจะเหลืออยู่สักอันหนึ่ง
พี่ บินไปทางไฟท็อปพี่ย่าทำเสร็จยังพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เฟซมันแล้ว
งั้นไปด้วยกันสี่คนไปด้วยกันสี่คนเลยงั้น
ทำเสร็จก็
โอ้ quest ผมเสร็จแล้วนะคิดว่า เหลือ quest เดียวแล้ว คอนโมคอนโมแมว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 มึงว่า โอ้กูเดินสวนพี่ย่าไอ้แบ็คก็เปล่าวะกูสงสัยกูหมดกูงงหมดแล้วกูงงหมดแล้ว ไม่มีใครเอ้ย เจอศพครับเจอศพเจอศพสีแดงครับเจอศพสีแดงครับอยู่ห้องไฟ
ผมดูกล้องวงจรปิดตลอดครับผมเห็นพี่แบ็คไปกับพี่ย่าผมคิดว่าพี่ย่าเป็นครับ
ผมเห็นคอสโมมาจากซ้ายหรือเปล่า
ใช่ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่พี่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้พี่อยู่หน้าห้องแอดมินเมื่อกี้พี่ก็วิ่งวิ่งขึ้นไปเพื่อหาวินก่อนเพราะว่าเห็นวินทำ quest อยู่ตรงนั้นไง
ผมโหวตพี่ย่าแหละผมเห็นพี่ย่าไปกับพี่แบ็คตลอดเลย
แล้วค่อยรวมแล้วมาซ่อมไอ้นี้ทีเดียว
กูต้องเลือกใช่ปะกูเลือกใครดียังไงดี
พี่เชื่อใจผมพี่
มึงก็เลือกเอาละกันมึงก็เลือกเอาละกันว่าใครอยู่
เชื่อใจผม
เองก็คิดเอาละกันวินว่าใครอยู่ใกล้ห้องซ่อมไฟที่สุด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิกูไม่ได้อยู่กับแบ็คเลยไม่ได้อยู่กับแบ็คเลยจริงๆสภาพห้องวงจรปิดติดกับห้องไฟแค่นิดเดียวเองกูบอกแค่นี้แหละใครก็อ้างได้ป่ะอยู่จริงอยู่ปลอมก็ไม่รู้แล้วมาโทษกู
ไม่ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่ โอ้ ไม่อยู่ พี่กับพี่ตามพี่แบ็คไปด้วยกันสองคนแล้วอยู่ๆพี่แบ็คหายผมก็เลยว่าจะไปโหวตแต่ไฟมันดับผมเลยตาม
ไม่แล้ว มึงมีพยานที่อยู่ไหมล่ะมึงมาโทษกูอ่ะ
พี่วินไปเลย
ไอ้เหี้ย
พี่ใส่ร้ายผมเลยเนี่ย
แล้วคือผีฆ่าอีกคนคือจบเลยนะ คือต้องบวชแล้วอ่ะคือ
โหวตมันเชื่อพี่วิน
ผมไม่ได้สุดพี่ใจผม
ถ้าตานี้พี่เป็นนะตาหน้ามึงโหวตกูตอนคนแรกนั่นเลย
เอามาปล่อยยิงฉุบกันมาปล่อยยิงฉุบกัน
มันเป่ายังไงพี่
เอาไว้ เอาแบบความเชื่อใจเลยได้อะไรคือบวชนะนัดเดี๋ยว
อันอยากกู โหวตโค้ชโม่อ่ะเอาดิแค่นี้แหละ
อ่ะ อันนี้พี่ต้องใจเย็นนะพี่บิน
เอาพี่ อามาตัดสินกับผม ถ้าพี่ชนะผมบวชคอสโมแต่ถ้าพี่แพ้ผมบวชพี่โอเคป่ะ
โอ้มึงทำ โอ้
ผมไม่รู้แหละ
ใช้เหตุผลกันหน่อยดีว่าเฮ้ยมึงจะตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้
มึง อย่าไร้เหตุผลดิ
เอา
มึงอย่าไร้เหตุผลดิมึงฟังเสียงพี่ไอ้มึงก็น่าจะรู้แล้วป่ะมึงดูดิแกพูดขึ้นมาน่ะ
ผม เฮ้ยเอาใครดีวะ
พี่นั่งกิน
ผมดูกล้องวงจรปิดตลอดพี่เชื่อผม
มึงแดกแบนบ้างนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รู้แหละ
เอ้ยสวย ชนะพี่เชื่อผม
ใครชนะมึงหรือพี่
<laughs> ผม
เอ้ย
กำลังซ่อมไฟอยู่เลย
ผมดิผม
อ้ายเย้ยเหี้ยคอนโบ
กูหายแบ็คไอ้เหี้ย
กำลังซ่อมไฟอยู่เลย
กูรู้ว่ากูหาใครสุดหาไอ้เหี้ยไอ้อะ กำลังแซวไอ้เหี้ยวินเลย
ผมไม่รู้เว้ย
ไอ้ผีทำ quest หรือเปล่าผีทำ quest หรือเปล่าสักพักโดนหักคอแป๊ก
เดี๋ยวขอสอบถามนะครับ quest ใบไม้ทำไงอ่ะ
ห้องสอง ลากออกอะลากทิ้ง
ลากไปอ่ะ
เนียนเปล่าฆาตกรเนียนหรือเปล่าถามเคยทำไงทำเป็นอยู่แล้วแหละ
โคตรปั่นเลยอ่ะ แซว
มันเอากูแบบไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังแซวไอ้เหี้ยวินอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้พูดอีกเลยใช่ปะ
แล้วก็ไม่พูดอีกเลย
เออ เลยเงียบยาวเลย
วายุหายไปไหน
กูนั่งขำกากเลยไอ้สัส
มึงอย่าใช้การตัดสินใจด้วยการเป่ายิงฉุบดีว่าเฮ้ย
ก็ไม่น่า
มันมากดดันตรงที่ผมว่ากูจะเลือกใครดีคนหนึ่งกูก็เห็นอีกคนหนึ่งกูก็เห็น
มันเป็นมึงตลอดวินในการตัดสินใจหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
มึงต้องเอาข้อมูลมารวมกัน
มันมาตกที่ผมตลอดแล้วผมก็โดนโทษตลอดแล้วว่าไม่เลือกผิดอะไรผีก็จะบีบคอผมตลอดเลย
เป็นมึงตลอด
เอาละผมเหลือ quest ไม่กี่ quest นะครับเหลือ2 quest โอ้
ว่ามาครับ
ว่ามาครับกดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ว่ามา
ไม่มีอะไรครับผมนึกว่ามีคนตายเพราะว่าผมดู
นี่แหละครับ
อ่ะมันเป็น
เอา
แน่นอนโหวตมัน
ไม่พี่ใส่ร้ายผมหรือเปล่าผมดูเขาเรียกว่าตรงห้องแอดมินอะ
โหวตมัน มันกด มันกดแบบไม่มีเหตุผลมึงก็เห็น
โหวตแล้วโหวตแล้ว
ตรงห้อง
มันกดแบบไม่มีเหตุผลเลยไอ้สัสเลย
อ่ะไม่เอง
มันไม่มีเหตุผลไม่มีใครหายไม่มีเหตุผลเลยไอ้ย่ำกด
ไม่
เอ้า
มันกดแบบไม่มีเหตุผลเลย
เอออยู่เฉยๆก็กดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
กดคลิปนะกดคลิปนะโอเค
โอเค
ผมกด skip ผมกด skip อยู่ผมกด
เอ้ย
skip
ผมก็ว่าพี่
อย่างว่า
ไอ้วิน
เอาเดี๋ยว
ไอ้วินมึงไอ้วินมึง
พี่โลเคส
เอาว่างั้นอ่ะ
วินวิน
ฆาตกรนี่มันจะเอาอะแค่นี้มันก็เอาอะฆาตกรนะ
ไม่ก็บอกว่าโหวตไงผมก็เลยกดไปไงอ๋อมีคนตัดออกซิเจนมีคนตัดออกซิเจน quest ผมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เอาใช่ ตรงนี้เสร็จแล้วห้องแอดมินใครอยู่โอเคคอสโมไม่น่าเว้ย ไม่น่าจะใช่ โอ้
ไม่อะรู้สึกว่าพี่ไอ้หายนานเกิน
เออใช่พี่คิดเหมือนกันพี่คิดเหมือนกันเลย
นั่นไงพี่ไอตายแล้วนะ
กูตายป่ะบางทีไอ้เหี้ยกูตายป่ะ
<laughs> ผมว่าเลยอ่ะไปไหน
โอเคโอเค
พี่เอาไปยืนไอ้ตรงข้างล่างทำไมพี่ไอ้ตรงทิ้งถังขยะไอ้ตรงถังขยะ
เอาจริงอ่ะ
ไม่พี่มี
ไม่ผ
quest เหมือนกันถ้าเองเดินลงมาเองก็จะเห็นว่าขยะมันออกไปแต่เองไม่เดินเอาง่ายๆที่มั่นใจ
มไม่
ผมมั่นใจแบ็คคุงไม่รู้ว่ามันบังเอิญขึ้น quest คนอื่นหรือเปล่าแต้ม
ผมทำเคสเสร็จหมดแล้ว
แล้วก็ ที่สงสัยก็มีสองคนคือเขียวกับเหลือง
กูไม่ได้เป็นผี แน่นอนกูว่าพี่ตังวะไม่น่าใช่กูว่าคอสโมวิ่งเยอะสุด quest กูเสร็จแล้ว กูขอไปกับกลุ่มนี้กลุ่มม่วง เขียว ไม่ใช่พี่ตังกูว่าคอสโมเว้ย เฮ้ยแต่ เฮ้ยคอสโมไม่น่าใช่ คอสโมมาทำ quest ขึ้น มั่นใจเลยแย่แล้ว พี่ตังวะ โอเค ว่าพี่ตังต้องฆ่ากูแล้ว อุ้ย เจอศพผมเจอศพครับเจอศพคอสโมเ
อยู่ตรงไหนครับ
ห้องกลางห้องกลาง
จอศพคอสโมถัดลงมาจากไอเนี่ยลงมาจากห้องโหวตอะ
ศพมันอยู่ตรงประตูด้านขวาก่อนที่เราจะออกสงสัยสองคนแค่นั้นพอ
ผมพูดตามสถานการณ์นะผมยืนดูคอสโมอยู่มันทำ quest ขึ้นแล้วผมก็เดินลงมาเพื่อที่จะมาเปิดไฟพอผมเข้าไปในห้องอย่างแรกที่ผมเห็นคือพี่ตังอยู่นั่น แล้วพี่ย่าตามมาข้างหลัง
พี่ย่า
ใช่
ประมาณนี้ตามที่ผมเห็นประมาณนี้เลย
ผมมากับพี่ย่า ผมติดกับพี่ย่า
ย่ามันเพิ่งมาทีหลัง
เพราะว่าพี่ย่าไม่น่าเป็นแน่เพราะว่าผมตามติดพี่ย่ามา
ไม่ผมวิ่งมาเส้นนั้นผมไม่มีสิทธิ์ฆ่าอยู่แล้ว
ใช่ไม่มีสิทธิ์ข้ามเพราะว่าศพมันอยู่ทางขวา
มันคนละเส้นกัน
วิ่งวิ่งจากฝั่งซ้ายใช่ป่ะ
พี่เพราะว่าเริ่มเกมผมก็อยู่แต่ทางซ้ายอย่างเดียวโอเค
กูอยู่กับวินตลอดถามวินดิ
ผมว่าพี่ตังสองคนผมว่าพี่ตังพี่ว่าพี่ย่าว่าไง
พี่ว่าสวนไปไอวินดีกว่าเหี้ยแปลกๆพี่โหวตวินแล้วอะไม่รู้ดิความรู้สึก
ต่อไปพี่บินเหรอแปลกๆเหรอ อ้าว
ตามข้อมูลเลยนะบอกแล้วนะมันก็จะมีความจริงสำหรับคนที่เขาไม่เป็นไง
พี่
นี่นะครับนี่ถ้าใครสงสัยสีเหลืองนะนี่แหละ ไม่ได้เป็น
อ้าวเรียบร้อยกูตาย
<laughs> ตายไปซะตายไปซะ
ไอ้เหี้ย บิ๊กแบ็กวิ่งแบ็กวิ่ง
เอ้ยวิ่งแล้ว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 
กูตามพี่ตังเลยกูตามพี่
วิ่งแล้วมาดิพี่จะเล่นอะไรเจ้าผมวะ
ตังเลยตามพี่ตังเลยพี่ตังเอาเลยพี่ตังเอาเลยเอาเลยพี่ตังเอาเลยผมเชียร์อยู่ ไม่ใช่เอ้ยกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว
พี่ตายคนแรกผมสงสัยอยู่นะ
ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
เขาไม่ตายคนแรกเพราะว่าเขาเป็นฆาตกรเองไง
ไงผมก็สงสัยอยู่แต่ไม่มีหลักฐาน
ไอ้ย่าไอ้เฮียมันมาถูกทางแล้วสัตว์เปลี่ยนพลิกเป็นไอวินเฉยเลยเฮียแทงเฉยเลยสัตว์ยังไง หลักฐานแม่งตรงเป๊ะและไอสัตว์ ไอวินชงอย่างดีไอเฮียโดนไอวิน